Hmo no kuv tuaj zov txiv xyoob na. แลงนี้เรามาเห็นต้นมะขีนะ ก็ 5 โมงกว่าแล้ว เรามาช้าเกินนะ ก็ยังไม่ทันรู้ว่าจะได้ยิงกี่นัดนะ แต่ว่าดูแถวนี้มันก็กินสมควรนะ Tev tshaj plaws thiab na. Tab tom thaub kev, ces yuav nyas tua no. Tua NojTxiv xyoob mas tsum thaub kev du lug no na. ถ้าเราจะยิงกระรอกกินมะขีนะ ก็ต้องแผ้วเส้นทาง ไม่ต้องให้มีใบไม้นะ เพราะว่าเวลาเราย่องนะ อาจจะเสียงดัง กระรอกอาจจะได้ยิน เราอาจจะไม่ได้ยิน Tsis thaij na, rau qhov phov phov yuav tsaus ntuj ces tsam ces xiam thiab thiab yom, ces kuv kuj tua kuv kuj tsis tau thaij tab sis lwm tag kis los yog lwm hmo kuv mam thaij nej saib na, nas coob kawg na. แลงนี้ก็เรามาสายเกิน ก็เพราะว่าตัดทางมาแล้วก็เสียเวลาและมันนาน เราอาจจะกลัวไม่ได้ยิงนะ และเสียเที่ยว แล้วก็ยิงก่อนนะ แล้วก็เทียบดูว่ากระรอกนั้นเยอะไหม แต่ว่าวันนี้กระรอกก็เยอะนะ นี่ก็เรายิงตก แต่ว่าเราไม่ได้มาเก็บนะ เรายิงสี่นัด ก็ตกสี่ตัว แต่ว่ายังไม่ทันรู้ว่ามันจะได้กี่ตัวนะ แล้วก็วันใหม่นะ หรือว่าครั้งใหม่เราจะถ่ายให้ดูนะ ครั้งนี้อาจจะกลัวพลาดไม่ได้ เพราะว่ามันจะเสียเที่ยวนะ มันใกล้มืดแล้ว เรากวนมันนานเกิน แล้วก็จึงไม่ได้ถ่าย นี่ เพราะว่าตัวกระรอกมันมาเร็วเกิน ก็ถ้าจะเก็บอะ นี่ไง ยังตัวหนึ่งยังไม่ตาย ยังอยู่ที่นี่ เดี๋ยวต้องได้เอาปืนมาซ้ำละ เพราะว่ามุมมืดยิงอะตัวนี้นะ วันหลังอาจจะถ่ายให้ดูนะ กระรอกก็ยังเยอะอยู่ Lwm hmo kuv mam rov qab tuaj zov tua rau nej saib na. Los yog sawv ntxov mam tuaj tua nej saib, cov nas noj saum no coob kawg na. ติดตามดูนะเพื่อนๆ นะ Sawv daws npaj siab tos saib na, hmo no ob leeg tuaj mus na, zov cov txiv xyoob uas nag hmo kuv tua lawm plaub tug ntawd na, rau qhov muaj ob peb koog thiab ces kuv ib leeg zov tsis txhua yom, ces hmo no ces thiaj coj yawm tub tuaj nrog kuv zov na. วันนี้ก็พาลูกชายมาช่วยนะ เพราะว่ามันมีดอกไม้ไผ่นะ หรือว่าดอกไม้เฮียนะ มันสองสามกลุ่มนะ ซุ่มนะ แล้วก็เราคนเดียวมันพกไม่ หรือว่าดักซุ่มมันไม่หมดนะ แล้วก็วันนี้ก็พาลูกชายมาช่วยดักยิง แล้วก็รอติดตามนะว่าวันนี้จะได้กระรอก หรือว่าจะได้ยิงกี่นัดนะ Cuab hlua hauv, cuab hlua hauv tab sis lub hli no tsis khoom tuaj suav na. เราไม่ทันมายามกับดักแห้วเรานะ เราใส่อยู่ด้านล่าง แต่ว่ามันลากเอาคันขึ้นมา สุดท้ายคันก็มาอยู่ที่นี่นะ Tus qhauv nyob ntawm no, มันก็มาพันแถวนี้นะ มุ่นหมดเลย Khuv xim tiag tiag, เสียดายมากเลยนะ หมูป่าตัวใหญ่นะ นี่นะ รอยบักใหญ่ๆ เลย มันพันทั่วแถวนี้ พันจนทั่วเลย สุดท้ายเห็นไหม จุดที่มันนอนมันจุดน่ะ สุดท้ายเชือกก็มาพันอยู่ที่นี่ขาดแล้ว เสียดายที่ไม่ได้มายามนะ ถ้าเรามายามมันก็น่าจะได้อยู่นะ เสียดายมากเลย วันนี้มายิงกระรอกก็มาลองดู มากู้แห้ว แต่สุดท้ายเชือกก็ขาด ดูจุดที่มันนอนก็ไม่น่าจะเป็นตัวเล็กนะ ตัวใหญ่มากนะ ตัวนี้นะ มันน่าจะลงไปด้านล่าง จุดที่มันนอนก็เกือบเข้า 2 เมตรนะ เมตรกว่านะ ดูสิ มันจุดนะ มันน่าจะเป็นไอ้กุดเลยนะ ขาหรือว่าแขนของมันอ่ะ ก็น่าจะขาดอยู่ เพราะว่าเชือกมันก็พันโดนเกินละ มันก็น่าจะเป็นหมูป่าที่พิการละ เห็นไหม รอยบักใหญ่ๆ เลย รอยไม่ใช่รอยเล็กนะ Khuv xim tiag tiag, tsis tuaj suav, tus kawg hlua tu lawm. กับดักแห้วนะ เราใส่หมด เราต้องพยายามปลดนะ เพราะว่ายังไงเราก็ใส่เขาไว้ แต่ว่าเขาก็จับแน่นสมควรนะ แต่ว่าเราไม่มายามเลยนะ แล้วก็สุดท้ายมันก็จับไม่อยู่ มันก็ขาด แต่ว่าเราต้องได้ม้างเพื่อไม่ให้มันเฝ้าอยู่ที่นี่นะ เวลาเรากู้เราต้อง ถึงมันจะขาดเราก็ต้องกู้ไปนะ เพื่อไม่ให้ผิดพานการใส่แห้วนะ เพราะว่าคันแห้วเราก็ต้องได้ปลดออก เพราะว่าไม่ให้เชือกหรือว่าสายแห้วนะฮัดเขาอยู่นะ เพราะว่าทำอย่างนี้มันจะผิดกติกาการที่เราใส่แห้วนะ Yuav tsum tau daws na, yus cuab hlua lawm ces yog yus tuaj yaws ces tseem yuav tu los tau muab yaws nqa mus na, nqa mus tso tim tsev na. แห้วไม่ได้กินแล้วก็จะไปยิงกระรอกต่อแล้วนะ Suav hlua, hlua tu ces ua siab tom qab tua nas. Nws tsis yog nyuam qhuav dim na, nws qab zoj tias dim tau li ib as thiv no na, ces tus npua ces tej zaum yuav coj aub tuaj yos tsis laib lawm yom. Ces sawv daws ho npaj siab tos saib nws tua nas xwb. สายแห้วมันน่าจะขาดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ก็พาหมามานำก็นำไม่ได้แล้ว ถ้าหากเพิ่งขาดนี่หมูป่าตัวนี้มันก็ต้องเสร็จเราอยู่นะ แต่ว่ามันก็ขาดไปโดนเกินละ วันนี้ก็ติดตามไปยิงกระรอกนะ Tso yawg ncaim mus txob no tid na, ปล่อยให้ลูกชายไปผกสุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วเราก็กลับคืนมาผกจุดที่เมื่อวานนี้เราแผ้วได้เส้นทางนะ Mas noj tsuag qees xwb lawm. นกปีดก็กินสมควรนะ เสียดายที่เราเรียกลูกชายแล้วกระรอกได้ยินก็กระรอกหนีก่อนนะ Pem mas noj coob tiag tiag na. ໂອ້ຍ ເຮັດແນວໃດ <laughs> ເຮັດແນວໃດ?
ເກືອບບໍ່ໄດ້ກິນ. ນີ້ລະຊິໄວ້ນອນ.
Tsaus ntuj ces kuv tsis thaij, kuv tsis thaij ces kuv los nyas tua lawm xwb na. เกือบมืดแล้ว เกือบมืดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถ่าย แล้วก็มารอยยิง มันก็มากินอยู่ที่นี่นะ เราลงมาห้าหกตัวเลย แล้วก็ยิงตกสองตัวลงมา ตัวหนึ่งก็อยู่ที่นี่ เดี๋ยวไปเก็บตัวเมื่อกี้ที่เรายิงตกฝั่งตรงข้ามนะ เราก็ยังไม่ทันเก็บนะ ตามหาไม่เจอ แต่สุดท้ายมันก็ค้างอยู่ที่นี่ Ploog qhua no na, yos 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 hauv no, yuav ob leeg yos thoob plaws phab no na, yos tsis laib li thaum kawg nyob no xwb na. สุดท้ายก็ค้างอยู่นี่ ก็เห็นแล้วเนาะ เกือบถอยแล้วนะ เกือบไม่ตามหานะ แต่ว่าดีที่เราส่องไฟฉายเห็นอะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ถือว่าพลาด ตัวนี้ก็อาจจะเป็นของแมลงวันนะ Tom no ces tua lawm npaum no tus xwb na, yog txhob thaij thaij nam tej tua lawm ntau tus zog thiab na. วันนี้ก็ผลงานลูกชายกับเราได้แค่นี้นะ ลูกชายได้สองตัว เราก็ได้ กายนั้นก็เป็นของเราหมดนะ แล้วก็วันนี้ก็ถ้าไม่ถ่ายคลิปนะ ไม่ตั้งใจเอาคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ก็อาจจะได้เยอะอยู่ แต่ว่าวันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ดีกว่าที่ไม่ได้นะ ก็พบกันคลิปใหม่นะเพื่อนๆนะ